สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ตุ๋มนะคะ พาทุกคนมาชมที่ทะเลสาบที่เมืองคาสกูกานะคะ พี่ตุ๋มอาศัยอยู่เมืองคาสกูกาที่สวีเดนค่ะ ก็เช้าๆนะคะออกมา ดื่มชานะคะ ชามัทฉะค่ะ ก็ชื่นใจมากเลยนะคะ แล้วก็อากาศติดลบแบบนี้นะคะ เช้านี้อากาศก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สาม องศานะคะ แต่ว่าพอได้ดื่มชาอุ่นๆเข้าไปแล้ว ไม่อุ่นสิร้อนเลยนะคะ ก็ทำให้ร่างกายนี้อบอุ่นขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการได้ดื่มแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้ มันมีความสุขมากเลยอะทุกคน พี่ตุ๋มอยากออกมาแชร์ อยากออกมา พูด อยากออกมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ที่พี่ตุ๋มมาทำคลิปขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ และก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนที่สวีเดนไปด้วยนะคะ ก็อยากจะนำเสนออะไรสิ่งต่างๆของคนไทยในสวีเดนเนาะ แล้วก็พี่ตุ๋มก็จะพาเที่ยวพาชมตรงนั้นตรงนี้ด้วยทำอาหงอาหารด้วยนะคะ พี่ตุ๋มย้ายมาอยู่ที่สวีเดนนี้ได้ประมาณ สาม ปีครึ่งนะคะ สาม ปีประมาณ สาม ปี เจ็ด เดือนประมาณนี้นะคะ ปีแรกนี่อยู่ที่เอเรโบรค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาซื้อบ้านอยู่ที่คาสกูกานะคะ เมืองคาสกูกานี่เป็นเมืองเล็กๆค่ะ พอย้ายมาอยู่ที่คาสกูกานะคะพี่ตุ๋มเนี่ยก็ไปเรียนหนังสือค่ะ ตอนนี้ก็จบ Svenska som andraspråk ett นะคะ ก็ประมาณถ้าบ้านเราก็มัธยมหนึ่งนะคะ มีหนึ่ง สอง สามนะคะ ก็เป็นมัธยมปลายนะคะ ก็หลังจากที่จบแล้วตอนนี้ก็ว่างค่ะ เพราะว่าจะรอที่จะสมัครเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ เรียนเอาใบประกอบวิชาชีพนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปเรียนอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้ยังคิดอยู่นะคะ <laughs> ว่าจะเรียนอะไร แต่ว่าตอนนี้พี่ตุ๋มก็ทำงานดูแล คนคนป่วยหรือว่าคนแก่ตามบ้านด้วยนะคะ เป็นพนักงานรายชั่วโมงค่ะ ถ้าวันไหนที่เขาขาดคนนะคะ เขาก็จะโทรมาเรียกพี่ตุ๋มค่ะ แล้วก็ถ้าพี่ตุ๋มว่างก็ไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังว่างๆอยู่นะคะ ก็เลยมีเวลามากซะเหลือเกินค่ะ ก็เลยอยากจะ นำเสนออ่าเมืองคาสกูกาให้ทุกคนได้ชมนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพี่ตุ๋มก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๋มจะพาไปชมบ้านพี่ตุ๋มกันนะคะ ไปค่ะ กลับบ้านเรา ที่ทะเลสาบนี่มีห้องน้ำด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ห้องน้ำนี่สะอาดสะอ้านแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยค่ะ มีความสวยงามด้วยนะคะ มุมข้างหน้าก็จะเป็นโซนสนามเด็กเล่นเนาะ แล้วก็ถนนสีดำๆเนี่ยก็จะเป็นโซนที่ให้คนเดิน แล้วก็เลนปั่นจักรยาน รถยนต์นี่ไม่สามารถวิ่งเข้ามาได้นะ ถ้าวิ่งเข้ามานี่คือผิดกฎหมายเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะประดับตกแต่งด้วยเรือนะคะ เพราะว่าคนไวกิ้งอะเนาะเขาก็จะมีเรือนะคะ เป็นเรือไม้ค่ะ ถ้าเป็นช่วง summer kommun เขาก็จะเอาดอกไม้มาประดับตกแต่งให้มีความสดชื่น ดูแล้วก็งามตางามใจค่ะ
รถพี่ตุ๋มจะจอดไว้ตรงโน้นนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแบบว่าที่จอดรถ เอ่อ ให้เยอะเลย และบรรยากาศก็คือดีมากเลยอะทุกคน อืม ที่จอดรถเขาก็ทำเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็เอ่อที่เดินเขาก็ทำแบบว่าที่เดินที่ปั่นจักรยานนะคะ เขาก็ทำ เออ ให้มันดีเลยอะไปค่ะ กลับบ้านเรากันเนาะ
กลับมาถึงบ้านก็มาเก็บแก้วกาแฟเข้าเครื่องล้างจานค่ะ ตอนนี้พี่ตุ่มก็อยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าสามีกับลูกสาวเนี่ยไปโรงเรียนแล้วก็อีกคนนึงก็ไปทำงานค่ะ สามีจะเลิกอีกทีนึงก็ช่วงเย็นๆเลยค่ะ พี่ตุ่มก็ต้องเตรียมอาหงอาหารไว้อะเนาะ เพราะว่าเป็นแม่บ้านนะเนาะทุกคนก็ต้องเข้าใจอะนะวันๆก็คิดแต่เมนูอาหารน่ะว่าจะทำอะไรดีนะคะส่วนเมนูสายๆของพี่ตุ่มวันนี้นะ พี่ตุ่มก็จะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ทำเป็นอาหารอีสานเนาะ ส้มตำอะไรประมาณนี้ค่ะ
วันนี้พี่ตุ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งใส่ไมโครเวฟค่ะ เดี๋ยวจะล้างข้าวเหนียวก่อนเนาะ สูตรนึ่งข้าวเหนียวไมโครเวฟนี่สำหรับคนเร่งด่วนนะคะ แล้วก็แบบว่าเหนียวนุ่มนานด้วยนะทุกคน พี่ตุ๋มต้มน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ <coughs> ล้างข้าวสวย อ่า ไม่ใช่ ล้างข้าวเหนียวสักสองน้ำเสร็จแล้วก็เทน้ำร้อนน้ำต้มมาค่ะ ที่เราต้มไว้แล้วนี่ลงไปได้เลย คนหน่อยเนาะ ก็จะแช่ข้าวไว้อย่างนี้สักประมาณ สิบยี่สิบ นาทีก็พอแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าสูตรเร่งด่วนนะคะ วันนี้จะทอดปลาทูนะคะ แล้วก็ตำมะละกอ มีมะนาวด้วย เอามะนาวของเราไป ใส่แครอทด้วย ไปร้านไทยมาก็ได้มะละกอมาหนึ่งลูกนะคะ สับมะละกอวนไปค่ะ <laughs> อยู่เมืองนอกนี่การได้ทานอาหารไทยนี่มันถือว่าสุดยอดมากเลยนะทุกคน และการได้กินตำมะละกอแบบนี้นะคะ ส้มตำแบบนี้นี่คือมัน คือมันที่สุดแล้วอ่ะ <laughs> มันคิดถึงเมืองไทยอ่ะเนาะ ถ้าได้ทานอาหารไทยแบบนี้มันก็ได้ลดความคิดถึงลงไปบ้างอะค่ะ จริงๆอ่ะทุกวันนี้เนาะโลกปัจจุบันเนี้ยมันมีการสื่อสารที่แบบว่า เออให้เราใกล้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ คิดถึงพ่อแม่ก็วิดีโอคอลคุยเข้าไป จะใส่แครอทเพิ่มสีสันไปด้วยนะคะ
ข้าวเหนียวที่พี่ตุ๋มแช่ไว้นี่ก็ได้เวลาพอดีเลยนะคะ แช่ทิ้งไว้เนี่ยประมาณสิบนาทีนะ ตอนนี้พี่ตุ๋มก็จะเทน้ำที่แช่ข้าวทิ้งค่ะ แล้วก็เติมน้ำร้อนที่ยังเหลืออยู่นะคะ เติมเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ เพื่อให้ท่วมข้าวนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าไมโครเวฟนี่สักประมาณเจ็ดนาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยเอาออกมาแล้วก็เอามากลับด้านนะนะคะ
ปิดฝาไว้ก่อนกลัวมันกระเด็นค่ะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งเพราะว่าพี่ตุ๋มชอบทานน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วย มะนาวลงไป อันนี้ไม่บีบเนาะ น้ำปลาร้าลงไปสัก สามแล้วกันสี่ ข้าวเหนียวพอครบเวลาแล้วไมโครเวฟเขาก็จะร้องคราวนี้เราก็เอามากลับด้านนะคะ มาคนนะแบบว่าเออให้มัน อ่า เปลี่ยนกลับด้านน่ะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟอีกค่ะ เอาเข้าไมโครเวฟนี่ก็สักประมาณอีกห้าหกนาทีอ่ะก็ค่อยเอามาเช็คดูเนาะบางทีมันก็จะได้แล้วอะค่ะ พี่ตุ๋มก็จะเอาเข้าประมาณหกนาทีนะ
เอาข้าวเหนียวเข้าไมโครเวฟต่อแล้วคราวนี้ก็มาตำส้มตำต่อค่ะ
ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง เมนูส้มตำ ทอดปลาทูก็ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย น่าจะได้แล้ว สีสวยมาก โอ้ยร้อน คนอีสานจะเรียกว่าการส่ายข้าวนะคะ ก็คือการระบายเอาไอน้ำออกจากข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ จะได้หยิบง่าย แล้วก็จะได้ข้าวเหนียวที่แบบว่า หอมนุ่ม นุ่มข้ามวันเลยนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ มาทานข้าวกันค่ะทุกคน กินข้าวน้ำกันเด้อ กินกับใบผักขมนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆร้อนๆ แซ่บแห้ง โอ้ยเหนียวอยู่นะคะเนี่ย <laughs> ปลาทูอันนี้เป็นปลาทูไทยนะคะ ปลาทูแช่แข็ง ได้มาจากร้านไทยอะค่ะ มันอร่อยดีค่ะ เหมือนรสชาติปลาทูบ้านเราเป๊ะเลย ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แพ็คหนึ่งสามตัวนี่สี่สิบโครน สี่สิบโครนก็ร้อยกว่าบาท พี่ที่เป็นเจ้าของเป็นคนไทยค่ะ เขาบอกว่าราคายังไม่ปรับขึ้น ก็เลยซื้อมาสามเข่ง เก้าตัว น้องเหมียว เสียงน้องเหมียวเรียกแม่
กินอิ่มแล้วก็ได้เวลาทำความสะอาดค่ะ เก็บจานชามลงในเครื่องล้างจานค่ะ ส่วนอันไหนที่ล้างมือได้นี่พี่ตุ๋มก็จะล้างมือเนาะ อันไหนที่เอาเข้าเครื่องได้นี่ก็ทุ่นแรงเราไปนะคะ แล้วก็จะได้อบฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะ ชีวิตในสวีเดนของพี่ตุ๋มก็เรียบง่ายมากเลยค่ะ เป็นทั้งแม่บ้านแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ และก็ในอนาคตเนี่ยก็คงจะเรียนหนังสือไปด้วยค่ะ เพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพนะคะพี่ตุ๋มดีใจมากเลยค่ะ ที่วันนี้พี่ตุ๋มมาตัดสินใจได้ทำคลิปวิดีโออีกนะคะ เพราะว่านานมากๆเลยค่ะ ที่พี่ตุ๋มทำคลิปวิดีโอออกมาแต่ละคลิปนะคะ ก็เพราะว่ามีหลายสาเหตุแล้วก็มีหลายปัจจัยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะพร้อมแล้วค่ะ แล้วก็มีความที่จะแบบว่าเอออยากให้ทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เริ่มจะเข้าฤดูสปริงแล้วค่ะ น่าจะเป็นช่วงที่ส่งท้ายฤดูหนาวแล้วอะนะคะ คือมันหนาวเหมือนกับหนาวส่งท้ายเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะ ปีที่แล้วก็หนาวส่งท้ายแบบนี้เลยค่ะ อากาศติดลบ แล้วก็มีหิมะที่ตกหนักเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๋มเนี่ยต้องได้เริ่มเพาะพันธุ์ผักแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเพาะพันธุ์ผักด้วยนะคะ ปีที่แล้วพี่ตุ๋มเพาะพันธุ์ผักช้าไปค่ะ ผักก็เลยแบบว่าโตไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันหนาวไปซะก่อนนะคะ เดี๋ยวปีนี้เนี่ยก็หวังว่ามันจะไม่ช้าเกินไปเนาะ ปีนี้พี่ตุ๋มได้เมล็ดผักไทยนี่มาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะมาเพาะต้นกล้ากันนะคะ วันนี้นะคะพี่ตุ๋มขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ สวัสดีจากสวีเดนค่ะ